เรามาดูกันที่ใบงานนะคะ ใบงานแผ่นที่สองนะคะ ตรงนี้ จะเขียนว่าหน้าที่ห้านะคะ ใบงานของเรา ภาพแรกเขาบอกว่านี่คือภาพของพิมเสน เขาถามว่า พิมเสนมีสีและมีกลิ่น พิมเสนมีสีมีกลิ่นและสถานะอย่างไร พิมเสนมีสีขาว มีกลิ่นเฉพาะ พิมเสนมีกลิ่นนะลูก ทำไมถึงใช้คำว่ากลิ่นเฉพาะ บางคนก็บอกว่ากลิ่นเหม็น บางคนก็บอกว่ากลิ่นหอมชื่นใจ อย่างนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วย ทีนี้พิมเสนมีสถานะเป็นอะไรเนี่ย สถานะมีอยู่สามอย่างคือของแข็งของเหลวแก๊สนะคะ พิมเสนมีสถานะเป็น ของแข็งนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาถามอีกว่า กลิ่นของพิมเสนที่เกิดขึ้น เป็นพิมเสนในสถานะใด มันเป็นของแข็งใช่ไหม แต่กลิ่นที่เข้าไปในจมูกเราเนี่ย เป็นสถานะอะไร กลิ่น ลอยฟุ้งเข้าไปในอากาศ สิ่งที่จะลอยฟุ้งได้จะต้องเป็นสถานะแก๊สนะคะ ดังนั้น พิมเสนที่เกิดขึ้น กลิ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในสถานะแก๊สนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาถามว่า เมื่อให้ความร้อน พิมเสนจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือไม่ และเปลี่ยนสถานะจากสถานะใดเป็นสถานะใดแล้วรู้ได้อย่างไร ถ้านักเรียนนำพิมเสน ไปเติมความร้อน นักเรียนว่าจะเป็นยังไงลูก บางคนก็อาจจะบอกว่า น่าจะละลายกลายเป็นน้ำนะคะครู ถูกหรือเปล่า บางคนจะบอกอาจจะบอกว่า อืม ถ้าโดนความร้อนก็น่าจะระเหยไปเลยนะคะ อ่า เมื่อเราให้ความร้อนกับพิมเสน พิมเสนจะมีการเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนสถานะนะคะ ก็ถามว่าเปลี่ยนสถานะหรือไม่ เราก็ตอบคำถามแรกก่อนว่าเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนจากสถานะใดเป็นสถานะใดก็คือเปลี่ยนจากของแข็ง กลายเป็นสถานะแก๊สนั่นเอง เขาก็ถามต่อว่ารู้ได้อย่างไรนะคะ เรารู้ได้จากหนึ่ง เมื่อเราให้ความร้อนแล้วปริมาณพิมเสนมันน้อยลง แต่มันไม่ได้กลายเป็นน้ำ มันไม่ได้กลายเป็นของเหลว มันหายไปเลย เราก็เลยรู้ว่าอ๋อที่มันน้อยลงแล้วมันหายไปเนี่ย มันน่าจะเกิดจากการที่มัน ระเหิด แล้วก็รู้ได้อีกอย่างหนึ่งคือเราได้กลิ่นของมันนั่นเอง หนึ่ง เรารู้ได้อย่างไรอ่ะ หนึ่ง รู้ได้จาก ปริมาณพิมเสนลดลง ปริมาณลดลง สอง ได้กลิ่น ได้กลิ่นพิมเสนนั่นเอง เราก็รู้ว่า มัน เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส ต่อมาพิมเสนมีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊ส เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีชื่อเรียกว่าอะไร ของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะ ของแข็งกลายไปเป็นแก๊สเรียกว่าการระเหิด เราก็ตอบลงไปการระเหิดนั่นเอง ต่อมา พิมพ์เขาถามว่า อ่า ขอโทษนะคะ ตรงนี้เนาะ มีการเรียกชื่อว่าอะไร เรียกว่าการระเหิดนะคะ ตอบให้แล้ว อ่ะ อ่ะ การระเหิด ต่อมาถามว่า หากการเปลี่ยนแปลงสถานะของพิมเสนจากแก๊สกลายเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร ถ้าพิมเสนเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของแข็ง กลับไปดูในสมุด แก๊สกลายเป็นของแข็งอันไหน แก๊สกลายเป็นของเหลว อันนี้แก๊สกลายเป็นของแข็ง ถ้าแก๊สกลายเป็นของแข็งเราจะเรียกว่าการระเหิดกลับนั่นเองอ่ะตอบลงไป การระเหิดกลับ ต่อไปพิมเสนมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ใครเคยดมบ้าง เวลาเราจะเป็นลมใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่คุณย่าทำงานเหนื่อยหรือวิงเวียนศีรษะก็จะมียาดมยาหม่อง ซึ่งมีส่วนประกอบของพิมเสนนั่นเองนะคะ พิมเสนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของยาหอม ประโยชน์ของมันนะคะ เป็นส่วนประกอบของยาหอม วิงเวียนอาการ อ่ะ สามารถบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะได้ แล้วก็ช่วยปรับอากาศให้มีกลิ่นหอมสดชื่นได้ด้วย เป็นส่วนประกอบของยาหอม ยาดม ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียน ข้อนี้นะคะ ประโยชน์ของพิมเสนมีมากกว่านั้น ใครที่ อยากรู้ว่า เอ๊ะ ครูขามันมีมากกว่านี้ไหมคะ ประโยชน์ของพิมเสนมีมากกว่านี้แน่นอน ให้ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้จากช่องทาง Google นั่นเอง ลองพิมพ์ดูซิ แล้วเขียนเพิ่มลงมาข้างล่างเลย เขียนเพิ่มได้เลยว่า เอ้ย นอกจากที่คุณครูสอนแล้วมีอะไรเพิ่มอีก อ่ะ แล้วลองส่งมาให้คุณครูดูว่าใครจะหาประโยชน์ของพิมเสนได้มากที่สุด ต่อไป เป็นการทดลองนะคะ ไอโอดีนนะคะ ไอโอดีน การเปลี่ยนสถานะของไอโอดีน เขาบอกว่าเขาในนี้ที่จริงแล้วจะเป็นขวดนะลูก เป็นขวดโหลนะคะ บางทีชีตมันไม่ชัดเนาะ อ่ะวาดรูปต่อให้เขา จะเป็นขวดโหลนะคะ เป็นขวดรูปชมพู่นั่นเองนะคะ ใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ เขาเอาผง เอาเกล็ดไอโอดีนเนี่ยไว้ในขวดโหลแล้วเขาก็ปิดฝา เขาบอกว่า ให้ความร้อน อ่ะ นี่คือไฟนะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ ให้ความร้อนเข้าไป เมื่อผ่านไป สิบ นาที ไอโอดีนลดลง มีไอสีม่วงเกิดขึ้น ผงไอโอดีนเนี่ยลดลงและมีไอสีม่วงเกิดขึ้น เมื่อเราหยุดให้ความร้อนและวางไว้จนเย็น ไอสีม่วงจางหายไป มีเกล็ดสีม่วงเกาะข้างขวด อ่ะ ครูจะอธิบายให้ฟังเลย เริ่มแรกเราเอาเกล็ดไอโอดีนวางไว้ เมื่อให้ความร้อนปรากฏว่า ไอโอดีนเนี่ย เมื่อมันได้รับความร้อน มันไม่ละลายกลายเป็นของเหลว แต่มันกลายเป็น ไอสีม่วง แสดงว่าในข้อนี้เปลี่ยนจากของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส แต่เมื่อเวลาผ่านไป แก๊สพวกนี้ กลายมาเป็น ของแข็งเหมือนเดิม เกาะอยู่ตามข้างขวด เขาถามว่าไอโอดีนในรูปขอไข่และคอควายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เรามาดูที่รูปขอไข่ก่อน รูปขอไข่นะคะ เปลี่ยนจากของแข็งเห็นไหม กลายไปเป็นแก๊ส นี่ไง ตอนแรกเป็นของแข็งกลายไปเป็น ไอสีม่วงก็คือสถานะแก๊สนั่นเอง ขอไข่ อ่า เขียนแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนจากของแข็ง กลายไปเป็นแก๊ส ของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส เรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหม เมื่อกี้เพิ่งเขียนไป ของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส เรียกว่าการระเหิด ต่อมา คอควายล่ะ เกิดอะไรขึ้น คอควาย ตอนแรกมันเป็นไอใช่ไหม เป็นสถานะแก๊ส พอ หยุดให้ความร้อนปรากฏว่ากลับไปเป็นของแข็งเหมือนเดิม แสดงว่าคอควายคือเปลี่ยนจากแก๊ส กลายไปเป็นของแข็งเหมือนเดิม สลับกันของแข็งเป็นแก๊ส แก๊สเป็นของแข็ง การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส อ่ะ ขอโทษ แก๊สกลายเป็นของแข็งเราจะเรียกว่าการระเหิดกลับนะคะ การระเหิดกลับนั่นเองนะคะ ต่อมา เราจะขึ้นเรื่องการละลายของสารในน้ำ คุณครู